นี่เลย ทั้งคนเก่งทั้งสี่ท่านสวัสดีค่ะ ที่เม็กซิโกเป็นไงบ้างคนนี้
อ๋อสนุกมากเลยครับแล้วก็มีแฟนคลับตอบรับเราดีมากเลยแบบว่าคนรู้จักเราแทบจะแบบเยอะมากๆแบบเราตอนเราอยู่เม็กซิโกซิตี้ใช่ไหมครับแล้วก็เดินเข้าไปตามซอยอะไรเงี้ยก็มีคนรู้จักเราทักทายเราตลอดเลยก็มีความสุขมากๆใช่
ใช่ ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วปีหน้ามีแผนยังไงบ้าง
ใช่ครับปีหน้ามีทัวร์ลาตินอเมริกาครับ ตอนนี้มี 4 ประเทศเป็นบราซิล เม็กซิโก เปรู แล้วก็อาร์เจนตินาครับ แต่ว่าถ้ามีประเทศอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาแจ้งกันอีกทียังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ได้เลยฝากไอจีนิดนึงฝากเส้นทางติดต่อ
ก็ถ้าจะติดตามพวกเรานะครับ ก็ติดตามได้ที่ YouTube KS Gang Facebook KS Gang นะครับ
เคสแก๊ง
หรือว่าติดตามพวกเราแบบ Exclusive เลยก็ติดตามได้ที่
4mix.official
4mix.official ทุกๆช่องทางเลยครับ
ปีใหม่แล้วอวยพรพี่น้องคนไทย
ครับก็ขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งตามที่สิ่งที่ปรารถนาเลยครับคิดเงินให้ได้ทองคิดทองให้ได้เงินครับมีความสุขมากๆครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายขอบคุณมากเลยสวัสดีค่ะ
ฉันเป็นคนที่เจ็บและจำดูนะครับที่เธอกลับมาเสียน้ำตาแต่สนทนากับคนอย่างเธอไม่เอาดีกว่า